Google ยกระดับประสบการณ์การใช้งานในรถยนต์ของคุณขึ้นอีกระดับ การอัปเดตล่าสุดของ Android Auto ทำให้การขับรถเป็นเรื่องง่ายขึ้นและปลอดภัยมากขึ้น และนี่คือสิ่งที่ทุกคนต้องการในปัจจุบัน โดย Google ได้นำฟีเจอร์ยอดนิยมจากสมาร์ทโฟน Pixel มาใส่ ในระบบ Android Auto ที่เราใช้งานในรถยนต์ ซึ่งจะช่วยให้การขับรถเป็นเรื่องสะดวกสบายและประหยัดเวลา การอัปเดตนี้มี สอง ฟีเจอร์ใหม่ที่น่าสนใจ คัดกรองสายโทรเข้า Call Screening และบันทึกโน้ตจากการสนทนา Call Note ฟีเจอร์คัดกรองสายโทรเข้าช่วยให้คุณสามารถตัดสินใจได้ว่าจะรับสายโทรจากผู้ที่คุณไม่รู้จักหรือไม่ต้องการด้วยการให้ข้อมูลเกี่ยวกับผู้โทรและเหตุผลในการโทร ซึ่งจะแสดงบนหน้าจอของระบบ Android Auto ในรถยนต์ ด้วยเทคโนโลยีขั้นสูงจาก Pixel คุณสามารถตอบสนองการโทรได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่นี่คือส่วนที่น่าสนใจ ฟีเจอร์บันทึกโน้ตจากการสนทนา ซึ่งเป็นฟีเจอร์ที่เปิดตัวพร้อมกับ Pixel เก้า Series จะทำหน้าที่บันทึกเนื้อหาการสนทนาโดยอัตโนมัติ ด้วยวิธีนี้คุณไม่ต้องหยุดรถหรือหันใจจดจำบทสนทนาหรือพยายามจดโน้ตขณะขับรถ ซึ่งเป็นสิ่งที่อาจเป็นเหตุให้เกิดอุบัติเหตุ ด้วยการบันทึกโน้ตอัตโนมัติคุณสามารถเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ การอัปเกรดนี้เป็นก้าวสำคัญของ Google ในการพัฒนา Android Auto จากแค่ระบบบนมิเรอร์หน้าจอเป็นระบบผู้ช่วยอัจฉริยะประจำรถยนต์ที่เต็มรูปแบบ ซึ่งเป็นการตอบโต้กลับฝั่ง Apple ที่เพิ่งเพิ่มฟีเจอร์คล้ายๆ ใน iOS ยี่สิบหก สำหรับ CarPlay ไปไม่นานมานี้ ฟีเจอร์เหล่านี้อาจเป็นสิ่งที่หลายคนต้องการในรถยนต์ของตน หากคุณต้องขับรถ และรับโทรศัพท์เป็นประจำฟีเจอร์เหล่านี้อาจช่วยให้การใช้งานในรถยนต์เป็นเรื่องง่ายขึ้น และประหยัดเวลามากขึ้น ข้อมูลเพิ่มเติม c a s c o o s ติดตามข่าวสารรถยนต์ล่าสุดที่ autodesk dot com เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot autodesk dot com slash home dot p h p.